สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ นะครับวัน Monday Night แบบนี้ก็ยังมีฟุตบอลหลายคู่ให้ติดตามโดยเฉพาะคู่ใหญ่ๆ นะครับจะมีในอิตาลีนะครับกัลโช่เซเรียอาแล้วก็มี ลาลีกาด้วยนะครับส่วนอังกฤษนี่จะมีเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็วันนี้จะมาให้ 3 คู่นะครับผมก็คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับไปดูคู่ที่ หลายท่านน่าจะติดตามก็คือยูเวนตุสนะครับวันนี้เล่นในบ้านเจอกับคิเอโวนะครับ เป็นการพบกันของจ่าฝูงนะครับกับทีมบ๊วยนะครับก็ห่างไกลมากนะครับทั้งเรื่องของสภาพฟอร์มการเล่นสภาพทีมทรงบอลแล้วก็เกรดนักเตะอะไรต่างๆคือยูเวนตุสเนี่ยเหนือกว่าทุกอย่าง นะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยวันนี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเรื่องของ การเก็บ3แต้มไม่น่าใช่งานที่ยากจนเกินไปเพราะว่ายูเวนตุสไม่มีคิวอะไรลงเตะในช่วงกลางสัปดาห์นะครับมีทีนู่นเลยนะครับช่วงวันอาทิตย์นะครับเจอลาซิโอก็ มีเวลาพักเต็มๆนะครับ7วันในนั้นวันนี้สามารถจัดหนักจัดเต็มได้นะครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะเพิ่งเตะกับมิลานมาในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเป็นบอลถ้วย วันนี้ก็น่าจะมีการ rotation บ้างนะครับแต่ถึงไงก็ตามครับต่อให้ยูเวนตุสมีการพักนักเตะแล้วก็ใช้ชุดผสมลงเล่นก็ยังมองว่าเหนือกว่าอยู่ดีนะครับ ลุ้นแค่ว่าวันนี้นะครับยูเวนตุสจะยิงเกินกำแพงได้ไหมกับเรทที่เปิดมาอยู่ที่ 2.25 นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ผมมองว่ายังต้องเชียร์ไปที่ยูเวนตุสนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับไปกันที่ The Championship นะครับผมไปดูที่ โบตันเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับโบตันก็เป็นทีมที่ผลงาน ไม่ดีในชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ดีเลยแล้วกันนะครับเป็นอันดับรองบ๊วยนะครับส่วนใหญ่จะ พบแต่ความพ่ายแพ้นะครับโบตันชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับในรอบ 10โหเยอะมาก17 เกมหลังสุดนะครับโบตันชนะเกมเดียวนะครับผลงาน ค่อนข้างย่ำแย่นะครับวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่จะมองว่าสภาพทีมเป็นรองเวสต์บอมอยู่เยอะอยู่หลายเท่าเลยนะครับเวสต์บอมไปเยือนก็จริงแต่ว่า ผลงานดีกว่าเรื่องของความเด็ดขาด ดีกว่านะครับดูแล้ววันนี้มองว่าการบุกไปเก็บ3แต้มไม่น่าใช่งานที่ยากเลยนะครับเรทเปิดมาวันนี้อยู่ที่ครึ่งงบลูกแค่ชนะก็เห็นแล้วผมให้เลือกต่อไปที่เวสต์บอมแล้วกันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะฮะไปดูที่ตุรกีแล้วกันนะครับเป็นคาซิมปาซาเจอกับลิเซสปอร์ ก็ลิเซสปอร์ทีมอันดับบ๊วยนะครับชนะมา2เกมล่าสุดแต่ว่าเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องซึ่งมัน วัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไปดูสถานการณ์ในลีกนะครับก่อนที่จะพักเบรกหนีหนาวเนี่ย ริเซสปอร์นี่ไม่ชนะใครมาเลยตลอด 10 เกมในลีกนะครับแล้วก็ปัญหาหลักคือเกมรุกยิงใครไม่ค่อยได้แล้วก็เกมรับยังจะเสียประตูเยอะอีกนะครับ วันนี้ไปเยือนด้วยนะครับไปเยือนคาซิบาซ่าหัวตารางที่ผลงานกำลังโอเคเลยนะครับชนะมา3เกมติดต่อกันแล้วก่อนจะพักเบรกหนีหนาวไปนะครับก็ดูแล้ววันนี้มองว่าน่าจะต่อยอดได้ต่อเนื่องนะครับเล่นในบ้านด้วยวันนี้เลทเปิดมาแค่ ครึ่งควบนะครับชนะก็ได้ตังค์แล้วนะครับลุ้นแค่ว่าจะได้ครึ่งหรือได้เต็มนะครับแต่ถ้าเกิดต้องเชียร์วันนี้มองว่าคาซิบาซ่าเป็นทีมนั้นนะครับ สรุปแล้วครับ3คู่จาก SK วันนี้นะครับจะมี ยูเวนตุสนะครับวันนี้ชนะแน่นอน ลุ้นแค่ยิงขาด แค่นั้นนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่เวสต์บอมวันนี้ก็เชื่อว่าน่าชนะได้โบตันผลงานไม่ดีนะครับก็ดูแล้วน่าจะแพ้ไป เช่นเดียวกับทางฝั่งตุรกีนะครับคาซิมปาซ่าก็ดูแล้วเหนือกว่าเยอะนะครับเล่นในบ้านเจอดับบ๊วยก็ไม่น่าพลาดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ